วันนี้นะคะวันก็จะมาบอกโปรโมชั่นครีมรักแร้ แบรนด์ e'wan ขนาด ยี่สิบ กรัมกระปุกใหญ่ๆแบบนี้เลย ซึ่งตัววันเองนะบอกเลยว่าเมื่อก่อนไม่กล้าโชว์รักแร้ไม่กล้าโชว์รักแร้จริงๆ และบอกเลยว่าวันนี้โปรโมชั่นใครสั่งสามกระปุกวันส่งฟรีทั่วประเทศ เดี๋ยววันให้ดูรักแร้วันไม่เคยเลเซอร์เลย ไม่เคยเลเซอร์จริงๆลูกค้าอะ ไม่เคยเลเซอร์บอกเลยนะคะ ไม่เคยเลเซอร์รักแร้เนียนรักแร้ใสมากตัวเองแต่ก่อนรักแร้เขาดำปะ
ดำมาก
บอกเลยว่าแต่ก่อนแบบดำมากจริงๆคือรักแร้วันโคตรดำนะคะวันบอกเลยนะรักแร้วันดำมากใครสั่งหนึ่งกระปุกวันไม่ส่งฟรีใครสั่งสามกระปุกขึ้นไปวันส่งฟรีให้เต่าล้านปีใครที่ไม่กล้าโชว์รักแร้ใครที่เหงื่อเยอะไม่อยากมีเหงื่อใต้รักแร้พี่ใช้ครีมรักแร้แบรนด์ e'wan ไม่ต้องใช้เป็นเดือนพี่ใช้ไปแค่วันแรกพี่จะรู้ว่ามันไม่มีเหงื่อกลิ่นตัวมันไม่มีอ้วนร้อยโลก็ใช้ได้และที่สำคัญคือหนังไก่หายและหายถาวรแน่นอน เนื้อครีมรักแร้จะเป็นอันนี้จะไม่เต็มกระปุกนะเพราะว่าวันใช้แล้วนะคะ เนื้อครีมรักแร้จะ เข้มข้นมากและบอกเลยว่ากลิ่นหอมมาก ขนาด ยี่สิบ กรัม สองร้อยสี่สิบเก้า บาทใครสั่งสามกระปุกวันลดให้เหลือ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทโปรโมชั่นแค่เดือนนี้สิ้นเดือนนี้ สามร้อยเก้าสิบ เท่าเดิมแล้วนะ